เม็ดแกดูต <risque> oh. ้นท ah. oh. oh. ีเ <Ton> ม <meeting NG raft> oh. ็ดขิงนะอ๋อโอเคล่พวกเพล่บอกแกนึงพวกเพอ่ะเพื่อนน้องดาวคือได้สี่เพล่ฮะคนรุ่นบอกคนรุ่นโอ้อันนี้ได้ได้หลายเลยเนาะโอ้งามแท้หลายมันคนประเภทนาะกับเพื่อนน้องดาวเนาะงามอยู่ นะเขับเขาส่องไยืดที่กับชีไข่เนาะโอ้ยเขาเขาคักคักเพราะมันมีลายเป็นแบบเป็นคืนเนาะเป็นยูรุมหูเนาะเบิ้งคักบางคนเบิ้งนี่ว่าบ่มีได้แต่ว่าเบิ้งสบายดี่น้องพม่พี่น้องเบิ้งสุขภูสุคนน้องเพียงเนาะวัดชมองสุบอนว่วไหมวัวจะเป็นพี่น้องทางทางลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางบางไทยอีกทีหนึ่ง ว่าจะเป็นพี่น no ้องลาวพี่น er ้องไทยอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเพิ่นเบิ่งกัาชมคลิปช่อง YouTube ของว่าวิ่งชายใจกันดอยเพียงเนาะทีอเก่าคือเดิมนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งการเฮ็ดเวียการณ์งานของน้องๆเนาะของลุงสร้างพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนกันเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะห้องน้ำเพื่อว่าจะนัดพี่น้องเลยน้ำเพิ่นเอาขึ้นมันล่นออกมาเพิ่นใส่ bay nhục lòng lợi tức nó không nó cắn kìa nóng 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 này, nóng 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 nó

ใครจะบอกมันอยู่วงในนี่อยู่เฮาขอแค่ว่าบานตัวนี่มันงามเลยพอบอัวน,นี่มันอัดตัวนี้มันอยู่ในอยู่ด,ด้วเนาะชิอ่อเราเฮือนเฮาตัวทางดังของครัวกะบิดจุดฉ่งอยู่เตื่อยลงไปจนนั่นเนาะใครต่ว่ามันอยู่ไหนอยู่ปนะเมนแบบมันเป็นอยากเป็นแบบนี้เพื่อนเฮาก็มี่บานหนึ่งบิดแฮงแบบนี้เลยเอาไปเช้ร่องได้ปะคืนวันเราสิ่งเร่องน,น้อยไป โม้อกมาอพิเศษน้ำไวมันจะคืนหเนาะเียมันจะดุคืนแล้วจังวานะนีก็ล้วอดแรกคือข้ามขพอกอดึงระยะเฉงไปดูดดุเฉม่ชอบำบ้าุบบาย่อยเลย เออเจคานเาจ้คานแลก่ถัดก้นแไม่ใช่ถาดกรแก้วใช่สหนมันกระซูงเดือไรเพื่อเขาก่อได้เทคานขึ้นไปกระซูงยยืดเดบ่วเจอโอ้ยถเเถิงหนกันเทคานเต่ว่านั่นก่อขึ้นไปอีกก้อนหนึงเทคานนี่ก่อใช่ก้อนหนึ่งกาวัน พอดีมันจังโด่งเลยของน้ำมันจังมวยอัดเท้าก็เจ็บหลายมันนั่นได้กะมาเถียงมาเถียงมาชมมาชมของน้ำเลี้ยนี่เป็นซาบอันนี้เนาะน้ำแล้วเขาจะเคลื่อนด้าน้นึยังอยู่บ่ มือด้วยมืเาวหลังนั่นพ่อเลยอีกอูมิโีกะเออมะจ้างบางทีนจ้าาทอแล้วก็กับผู้เจ้าเพิ่นกันยังบอยู่ในเนาะเพิ่น้า้าเพิ่นกันยังเมื่อบ้านมีเพิ่นอยู่พี่น้องกเมื่อกเพื่อว่าก่อธาตุบอกเมื่อก่อธาตุบอกจะเอากระดก่อธาตุวะเรได้เห็นเพิ่นว่าวาง่ลย งายทัดไ่ายเพิ่นเห็ดอันนี้พ่อเพิ่นเห็ดของน้ำกู้บาเพิ่นเห็ดของน้ำชายบางนั่นเลยเพิ่นจีย่ายทัดใส่ชายปนไม้แบบนี้่เห็นน้องพลอยว่าเมื่อวานเพิ่นเห็ดบุญใหญ่ง่ายใหม่เนาะนี่ได้บุญใหม่เนาะจีเห็ดพ่อมบุญใหญ่ได้เพิ่นว่าบุญใหญ่เมื่อชงการเลยวะเห็นน้องพลอยว่าวันที่สิบหกเนาะชงการวันที่สิบหกก็มีนรูว่ามีวันที่สิบกมังไฟลายเลยบ้านเก่าตะเก่า บันย yeah. ังตะเกาันมันหลายบ้านเด้มันบ้านทิมทางมันหลายบ้านโฮมกันคนเปที่หลายเนาะก็ะลายอยู่เอาเคยไปตะเกานี่ดีซ่ฝักโคารเบิ้ลเบิลายเข้าบ้านทุกไล่ประตูเรื่องเรื่องหล่อท่านท่านชมการก็ได้เดี๋ยวนาะเดี๋ยวท่านชมการใครอยู่เนาะขึ้นขึ้นช่วงชุมการเนี่เริ่มจังหวะเนาะ ท่จังได้พดนน้ำพดยางกันเลยชุ่มเย็นเ่พวูกระไรื่นโคลกนใหญ่แล้วเลเทพื้นที่เพื่าได้ยาต่อหนึ่งรอม่มนเทเพเทพื่นเทยังเพื่่ยนท่านจงการท่านอยู่โลกจงการเมื่อวานเมื่อวานนี่ทั้งทางพูดเพิ่นเมื่อค่ำเมื่อวานค่ำเดีวบอกค่ำแล้วอืมจะเป็นเ็นเป็นตับโลแต่แตอ ป็นยังบ่มามื้อนี้เนาะมีเวียกไปบ่คือบ่เห็นเที่ยงนยังบ่เห็นมาเร็วบ่เป็นเห็น่บ่ได้เอาดอกเนาะจบ่ได้ดอกเนาะลเราก็บ่เคยติดฝาอ่าฝาห้องน้ําหลายปานคิด่เฮาหลายได้เบ่จ้ะบัดจักเราติดห้องก็ค่ําบ่ไวเด้ติดเนาะครับตอนเริติดเขานีอืมง่ายนีล เอาก็ยังมาาาไม่ได้เข่าไปเลยบอกีคนเดียวเหยนเพิ่นขี่รถช่อนกั็เมย์เพิ่นไปตอนเม่มาหน่บอเชาเมยเรามาหน่บอบูดง่ายมือได้บันะ่นทุ่งเลยก็เขาเป็นที่คะไที่หกบย่หกออ๋อคือว่าเห็นเขาติดป้ายอยู่ฮะก็เขาลงมาลงหันและ เต็มไปแลยอ่ทางใจเสื่อมทางใจเสือมเลยอ่ะสีอกมือเข่าเพื่อนจัะว่าเพื่อนเมย์เพื่อนเฮ็ดบุญมาจังเนาะเห็นปะวงวงยัำมาเลยต่วงไหมจางนะเห็นเขาติดป้ายอยู่หน้าทางเขามาพุ่นกับมีแล้วก็อยู่อยู่หน้าทางเขาบ้านนี่กับมี่เห็นในมันนี่กันมี่ซะหิตในเฟซเนาะ ปานี้ชิโนนี่แมนโอ้จักรเมนแมนเห็นในเฟซหรืเนาะชิแมนท่านนี้ไอ้กับ่ได้คอยอ่านเบิึงครับปานไดน่าเห็นเขาติดป้ายยังไงโอ้ว่าบ้านตูมมีงานใครยาลกทางทางนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นให้เอาระบงน้ำหย็งบ้านเขาบ่ได้เด้บ้านน้ำบ้านเพิ่นมาให้เอาลงเพิ่นเพิ่นนั่นกี่ข้าศักชาไปรุ่นไปรุ่นน่ะมันตีกัน เตีตีนวุณนอกตีอยู่นอกบ่ตีอยู่นอกยาวได้เก่งตีตกันอยู่นอกเป็นยัง ทำเสี่หมีกับแบบสีมี่งหมอลำลํำเรื่องน้ำยังขนะดไม่ว่านน้มันจะเป็นแบบชั้นหมอลำเรื่องอะไรอ่ะหมอลำกับโอ้ยเพื่อจะล้ำเรื่องก็ต้องลํำมันต้องห้องเพลงมันยังจนผู่นิบมุ้งชีวิตมุ้งผูจยังจะเป็นน้ำเรื่องวานลํำลํำเรื่องจบก่อนนึงกับแม่แจ้ง đúng đấy làm việc con. bữa này năm ngày đấy làm đường này. Phấn mở phanh mở con. Đi vào chơi học là mền chốt. theo nè phần chỉ mắc cái làm đường nha. theo theo bún théo bản anh bắn. phần lại. Phấn mì làm đường mà đúng. บ่มีแต่เด็กตะปูเลยเงยขึ้นไปแล้วตําเด็กะปูพอแล้วนะเนาะวังนะกูว่าสังสก็เปิดดู่นี่เนาะกเปิดเรื่องว่าเปิดปเ้ยอย่าุาอย่านอนนี่ว่าอจุผู้ชายผู้ทางจะเบิ่งท่าิงาเบิ่งนําเรื่องดพวกผู้ชาย่อยากับฟังไปเานอนเอาลงให้ FC เบิ่งบ่ได้ซ้ําผู้ทาพรมันติด mí tết xiềng anh cái đấy anh ta cắt biển đông nơi đỉa này cái lít cá bùn á anh không bỏ đi thì nó ฝนสิต๊กบอกข้าเจ้าว่าว่าผลสิต๊กว่าว่านี่ว่าผลสิต๊กมานี่เลยโอ้ยเอาโคตรเจาป็นกัรไปเลทำอันทำงอาน้าที่อรอนี่เ้าเห็ดของน้ำทาอาเห็ดทำนี่นะพพดีเห็ดใหญ่ลายเปลืองพื้นที่ นขอแค่ว่าได้คั่วใหญ่นะคั่วนี่คือว่าเขาไหวได้หลายอย่างเนาะเฮ็ดตู้เขาหออย่างเนาะเฮ็ดงมาพูดไหนบัดมีเบียรมีงานกะแก้วเคยมีอยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะเขามานั่งอยู่ในเฮือนกะสบายเฮ็ดอยในเลยเฮ็ดอยู่ในเลยที่บ้านเขามีแต่อยู่ในเฮือนได้บ่ได้เฮ็ดอยู่นอกได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ในครั่วเลยเนาะไปฟดีง่ะเนี่ยหางเลี้ยงกันชะล่าอยในครั่วได้เละ ปาดแถวอันบ้านนั่นบัดเฮ็ดห่านนะนะเห็ดห่านขึ้นชูงเดิ๋ยวเลยซัมบะห่านอยู่ซัมบะชงผู้นั่นะพวกเคยพวกยังขึ้นไปนั่งชอยอ่าสิ่ต้องก่อนที่เฮ็ดงานนี่ต้องพากันโฮมกันเฮ็ดห่านก่อนก็เอาไเฮ็ดเฮ็ดตัวนึ่งเนาะเห็ดว่าอะไรขึ้นเอาลวดกาวพกอันเลยตั้งแต่เราเนาะโูเบนเนาะโอ้ใช่ もうもうอกได้เยอะนกคนขึ้นบัตรเนาะได้ฮะอาไปอ่ก็เริ่มกกอเช้านี่บของน้ำมโยบลงเลยเติบเนาะเพือนนองือทองเนาะโยบลงเลยจังะม่เยเจเพียงเลจังาะแม่แมตสาม่พี่เพียงเพียงแล้วบริคนอกเนาะีนันเลยไปจ้ะโยบลงในเติบเด่นเกียมา มาตอนนบาดไนี่ดูดออกในระว่าน้ำเพียงคออันไหนดูดไ่ให้น้ำบนวนแนวนวนรุดเลยน้ำจ้าวานจงการเจ้าวาได้ลงปลาไปยังเนาะมันขอด้วยาหมเอาดูดแช่เ่อนดังนั้นดูดใช่เ่อนดังนี่ก็อยู่บกลงในเต๋อเเนาะ Nên. Không làm việc pho là tức, tức, tức bừng phá nữa Mèn mèn Thảo tức phá nhảy không được kìm Thế mà lớn cho con là hốt phát thì nó hốt chung rồi đấy Mèn mèn Thế mà tức tức, tức lùng thì Sao hẹn hẹn nhảy không mà, mà tức lùng bừng Không bừng nó Bắc xịt Chào bà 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 Mèn nữa Nằm việc bài Cảm thì các bạn đã theo dõi siết cổ nó vẫn luôn, mông cá bản đó, giờ mình giờ mình kiểu tự hào, mình về đây coi chị mẹ luôn. Kéo, chụp máu, gì, nòng luôn. lại để nam được, phải gắn kéo. Thức chưa đấy, bà. Mình quăng đây nó, đẹp điều cứ mà soi Ok, bắt đã gần ngung luôn. Cả thì mình ngung luôn nè. 12สองสองสองสแปดแสนให้เขาเห็ดตัวน,นั้นใส่ดุกมันตัวน,นั้นโฟกโชกบยก่สิบส,สอง<ส>ล่างนึงเท่าไรเ,เนี่เขาขายสมมติว่ามีทั้งดุกทั้งยังเต็มเลยเนี่ยเท่ากับวัน,วน 6, อโอ้พันนึงเ<ม>นาะตีไปง่ายใช่พันนึงเนาะนดังเออมีดุกมียังครบแล้วเท่านั้นมาจากขาย12สองคนแปดแเนาะ อันตามันแะสองนิ้วบอลชามนี่สองนิ้วพอดีปลาบ้านเ่าเนาะช่องวาดเนาะผัดได้ให่เมนวอลบอลปลาลากโนเขาผ่านเฮ่ไม่เลยเจ๊เ๊ขาพกบได้ไหมโบได้แล้วหยอเาอเล่มนึ่งอ๋ใบบอกเป็นใช่ไปแล้วหางโบได้มีวงขาดมงยยังเนาะก้เมเเนาะลูกมีอย่างครบไปตึกได้เลย Ờ, khăn gì đấy nó, mì bột bột ba đây nó, Cũng khỏi đấy, Chứ mà thế. tức ba tôi yên như thế, <laughs> <laughs> tiền tiền như thế nhà màu này là vào đây luôn, nhà, của nó, yeah. đó. <laughs> yeah. đó, nhà, cụ thảo lóc nhăm hôi hôi, phần mặt bề nhà lộ thùng. กระเบื้องอันได้จะแแก๊สใช่เป็นชื่อมาให้สี่สิบเจ็ดส่ลายใตัวไหนบอกตับเจ็ดสิบเก็ดตัวว่ามันมีเม็ดแก็สโดนซกเม็ดถอยเนี่ยอ๋อเพดหเพบอกราหนึ่งเพะขอาเพื่อน้องเราคือได้สีเพนว่าฮะคนรุ่นบอก โอ้อันนี้ได้ได้ลายเนาะโอ้งามแท้หลายมันคนอาเบะเนาะกับเพื่อนองดาวเนาะงามอยู่งามเขาเขาเขาเซ็นยืดที่กับชีไผ่ด้วยโอ้ยเขาเขาคักคักเพราะมันมีลายเ็นแบบเป็นคืนเนาะเป็นยูรุมหูเนาะเบิ่งกลักคักบางคนเบิ่งนี่ว่าบ่มีด้ายแต่เขาเบิ่งกลักคักผู้ใจเห็นลายมันเขางามงาม เนาะต<อ>ัดตัดกันดีเนาะเนียเนี่ยโอ้คัดคัดดูแล้วจลองใช่ฮานุจอนลองปูโอ้เบิงเบิงคือกระโลกข่กา,าวโมเมนกระโลกข่าวเนาะโมเมนกระโลขาวโอตยจะเจท่าสีครีมเนาะไีครีมมีราออออยอยกกบอกครีมครีมเนี่ยหนึ่งเนี่ยคัดคัด เออมันได้ลายเนี่ยมันได้หกเพ้นนี่ขาดอยู่นี่เพือน้องดาวชีเพ้นหนึ่งเลยกระโดดมันคันโคระรุ่นหน้าในี้ำกันหน้าหน้าหาซิบช้ำกันโอ้จะว่าเดือยไปยัดเกินใหญ่เดือย่ะไม่มีตั๊บสะขอบเลยเมนเมนสะกอบซิบซิ่ เอานั่นนะดูบอชิบเชนมันอยากนั่นคาว่าตันในเครื่งดดองรถใช่คงปริงามเหรอนี่ข้าสียบมนตะเก่งาะนี่เคร่งเหนีย้งามเลยเป็นสีอันนั้นอาสีอื่นมาไปชิมบัวขากับฟ้าเฮือนนี้เราก็ตั้งเลือกสีถือกลี้ยงเนาะบัวจีกันเออเตมมาสีสีแบบเขาขาๆเขาแต่มันอกกอกเป็นเข่าๆแต่เป็นลาย มันโมเมนตขาวท้มันโมเมนขาวอันนี้นะมันเป็นครีมเนี่ขาวครีมเด้่ขาครีมขาวครีมขาวคนพิเศษเต๋อขาวครีมเลยขาวขาครีมบ่ถามถามมันเบียดถามมันจข้มันขาวขาไปครีมคีมมันบ่เออไม่เล้ไม่ล่เลยเอามาเลบอกสีมนเปสีขขวแล้วที่เราสีเขียวแล้วมันมันมันตัดแทงบ่ที่เราเปโลสีเขียวมาใส่สีเท่าไรสีบเก้ะว่สิบเจ สี่สิบเจ็ดกับมันได้หลายย้อนนั้น,นย้อนมันได้หกเพนมนได้หกเพนกว่าทำได้สี่เพนมันสีมีแต่เม็ดนึงเนาะสี่เพนหนึ่งจะได้เม็ดเดียวเม็ดคอันนี้มันได้เม็ดคืนครับครับนน่นูเนาะ มื่อนีกเริ่มปูบน้องเบิงเนาะเดิมปูมื่อนนะแม่แม่ปูกะไลเตอรเห็ดไปนํเหมนแอ้มมันเดิมไลมันบอกพอมีอังกะทั้งเจอปุญญาเป็นเท็ยนกับเป็นกะเป็นทียนซื้อมาเพิ่มอีกมาแต่ทิศมังจรเพราใครมาแต่ทิศมังกรฮะ ไปหาตีนมิจันเฮ้ยโอ้ยตจันน้องนิวตจันน้อนิวมาแต่หาหน้าไม้ไมจันนัมเบอร์สะเฮ้ยหน้าอมหไม่ก็ไล่เติบเนาะหน้าไม่ก็ตุกอเนาะหน้าไม้เนาะหอกนี้หน่าไม้ทางนี่แกงซุ่มก็ได้กินแกงหน้าไมกได้ววานนี่กินน้ำผู้ช่วยบานนี่ กินแกไม่น้ำผู้ช่วยมื่อนี้จะไปทังใดยังะมออยู่มอยัน่ยังโมเห็นนะมันเอาเสียงมาสะพายเปนกระโม่มาเลยชื่อกันเฮใายไมมเพิ่นก็ยังโมเห็นมากอยู่ผู้เจ้าเพิ่นตาเห็นมาแล้วยงสที่ยงเลยสีเที่ยงเลย มันบ่ห้องมันบ่นห้องแน่นน่ะเฮ้ตัวห้องพี่แบบนี่น้องดาววัยวะแปดมุ่งเราวะหางยังไม่ได้เข่าไปเบิ่งแคบจะยันน้องดาวโลกเพื่อนมาจ้ะเป็นโอยุเคยเสียเข่าไปเบิ่งเสียงรถไสจะมากินมาฮะมาแลยบ่ ได้ใจกรับไปบย้เนาะอออม่ีาตหเอชียงโดเสียงรถอาจารย์โบนี้ใส่มือกี้นี่เนาะกี่าเชียงโดดไปนะเยอหะ ท่านมอหยางเรียบร้อยบ่ท่านหมอบ้านนี่คือว่าเขาว่ายางมาเบิ่งที่ดินหยางบ่หยางได้บ่หยางได้ก็ไปยังเท่าไรเทือเทือ่ถ่างได้ดิซักไม่ไปแล้ยยังเักไม่กันเท่าอยู่เนาะเพื่อจะพื้นโตแม่นง่ายเนาะดูคนคนหนึ่งมาคนเท่าเนาะบ่ค่ไข่งงๆายดีว่าจะแลี้ยงว่าจะยิแยิงที่ต่อเราเท่าแไรเราต่อยิงอย่ ủa mưa hết rồi. Tắt bóc thôi. Tắt bóc. Tắt bóc là bút. Tắt là bút. Tắt bóc là bút. Tắt bóc là bút. Tắt bút. Tắt bút. Tắt มันบนั่นมันบ่อแตกลอกใบอันบล็อกมันเป็นเนี่ยดดตึกปลาก่อนมือหนึ่งตึกปลาวบบ่อควนไว้เลยมือหนึ่งเนาะควนไวได้มือหนึ่งวเอาให้หมดควมสนกาเเิอสบลอบิยูมนขึ้นมาใส่ตัวนี้ใเนาะแล้วลองใส่ดแมยนล็อกวัดถึถึงถึงึใส่ มันโลมมาอยู time, source, like okay. like ่พี่เปื้อนแบบโลมเปื่อนไล่บนหนักมันหน่อยเนาะมาตลกใช่ไหเออแบบว่าเฮาแยงล้านดึงอ้วนอ้วนมาแล้วก็กัดไว้บัตรสาวไหมหัูสาวเลยนะไปเลยจ้ะคุณธรรชาติไม่รู้น่าเพียงเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ค่ะว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกลับขอโทษขอพยานเอฟซีพี่น้องเ เข้ามาเบิ t homme, t ่งมาชมเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าคลิปชโซนยูทูของอวี้เวียงทางใดก็มาเบิ่งมาชมร่วกันพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางใดก็ฮักแพงเบิดสุขุสุขคนทัไงใดพี่น้องเลยคลิปนี้แกสีดำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอยู่ดีมแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อก่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะ